เอาละอันนี้ บาส Wilson นะครับ เป็นรุ่น DRV Pro เป็นรุ่นที่แบบรถทนปูนนะ แต่ว่าได้ feeling เหมือน เอ็น บี เอ นะครับ เดี๋ยวนี้ Wilson เขาแจกมาเดี๋ยวเราลองให้สนามนี้ทดสอบดูว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน อันนี้คนไม่รู้นะว่ามีเครื่องแบบนี้
อืม
เขาไม่ค่อยใช้กันนะมันสะดวกนะ
ไม่ค่อยใช้
อันนี้คืออะไร
รู้สึกไงกับบาสลูกนี้ครับ
ก็แข็งดีค่ะ ก็ ชุดลงอะ เล่นเล่นมาลูกนี้แล้วชุดลง ปกติชุดไม่ลงนะ แต่พอเล่นลูกนี้แล้วชุดลงเลย ซื้อ
โอเคเอาครับ
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ โอเคครับเอ่อจากการใช้เมื่อกี้ก็รู้สึกว่า ตัวบาสนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราสูบเยอะไปหน่อยหรือเปล่ามันก็เลยเด้งแต่พอรอบสองก็คืออารมณ์ออก มาลองจับอีกรอบก็คือโอ้ถนัดมือเลี้ยงเข้ามือมากเลยครับ เหลือแต่ตอนชูตที่ผมรู้สึกว่าอาจอาจจะไม่แม่นที่ผมเองนะไม่ได้เกี่ยวถ้าแบบเป็นคนอื่นเขายิงแม่นอาจจะแม่นกว่านี้ ที่เหลือก็โอเคครับ
จากการได้สัมผัสบาสแล้วรู้สึกว่า บาสมันยังยังรู้สึกว่าลื่นๆนิดหน่อยครับอาจจะเป็นเพราะว่าลูกมันมันใหม่อยู่แล้วก็ผมรู้สึกว่าเวลาที่มันโดนเหงื่อครับมันจะ บาสก็จะลื่นมากเป็นพิเศษครับแต่ก็โดยรวมๆแล้วรู้สึกว่าผิวผิวมันก็โอเคอยู่ครับสำหรับลูกบาส
รู้สึกไงครับ
เอ่อรู้สึกเหมือนคล้ายๆลูกยางอ่ะแต่มันเออมันดีอย่างตรงมันหนึบมือแต่เล่นถ้าเล่นสนามกลางแจ้งผมว่า ก็โอเคอยู่นะ เพราะมัน คิดว่าทนกว่าทนกว่าลูกหนังหนังจริงอ่ะ
เราเน้นหน้าเราเน้นหน้าตา
ลูกนี้คล้ายๆบาสยาง เขาให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่นตอนเด็กๆเลยแต่รู้สึกว่ามันจะเหนียวกว่าแล้วก็ทนกว่า ถ้าความรู้สึกส่วนตัวนะ ชอบเข้ามือเข้ามือ เข้ามือเขา มาดีแต่ยิงไม่ดี
อย่าโทษเยอะอย่าโทษเยอะเพื่อนเหนื่อย
เอาละครับนี่ก็สรุปนะครับสำหรับ Review Wilson นะครับ DRV Pro นะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นลงบาสแบบมันเป็นบาสยางเป็นหลัก มันไม่ได้เป็นบาสแบบผิวหนังหรือผิวสัมผัสนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นยาง เขาตั้งใจทำบาสยางมาเพื่อเล่นกับสนามปูนนะ เพื่อความทนทานนะครับ แต่ว่าข้อดีของลูกเนี้ยมันจะมีความหนึบมากกว่า มันจะติดมือมากกว่าสำหรับถ้าเทียบกับบาสยางทั่วไปนะ คุณภาพจะดีกว่านะครับสำหรับผมเนี่ยมองว่าลูกเนี้ยเหมาะสำหรับฝึกซ้อม หรือเอาไว้เล่นอเนกประสงค์ที่ปูนเนี่ยพอได้อยู่ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ลูกนี้สามารถหาซื้อได้ที่ supersports นะครับ ทั้งทางหน้าร้านตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็ตามเซ็นทรัลต่างๆนะครับ แล้วก็ออนไลน์ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ ลองไปจับจองกันดูนะครับ Wilson DRV Pro หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลองไปตามลิงก์กันเลย ใครหาลูกบาสสำหรับฝึกซ้อมนะครับ ที่เป็นลูกยางทนทนฝึกซ้อมนะ ก็เหมาะกับคุณสมบัติประมาณนี้ครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ